ครับสวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่นะครับและท่านที่ผ่านทางมานะครับก็โอ้ยตกหลุม วันนี้เราก็พามาชมรถเกี่ยวนะครับเราเกี่ยวข้าวโพดแล้วแปลงนี้สิบไร่นะครับผมผมเองนะครับ ของเราเองนะ เริ่มเกี่ยวแล้วนะครับวันนี้ใส่สิบล้อเลยนะครับ รถเกี่ยวคนแถวบ้านนะครับ แหมคนขี่นี่ขี่นิ่มดีนะครับค่อยๆเลื้อยไปนะครับใจใจใจเย็นนะครับ น่า อ่าไปค่อยๆไปนะครับ ไปเรื่อยๆ ก็ข้าวโพดตัวนี้นะครับร้อย ประมาณสิบ สองวันนะครับ เกี่ยวแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องร้อยร้อยยี่สิบก็ได้นะครับร้อยสิบกว่าๆนะครับเห็นว่าใบแห้งแล้วนะเพราะว่าปีนี้ฝนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับใบแห้งแล้วก็เลย แห้งไวนะครับ <laughs> ไปนู่นแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอเขากลับมาครับเราให้ถ่ายนะครับ เออ แหมชอบใจคนขี่นะขี่นิ่มเลยครับไปเรื่อยๆไปเลยนะครับ <laughs> อ่าแงะดูเม็ดนะครับ ยังไม่เต็มนะ เต็มเปล่า อ่าน่าจะยังสงสัยจะ ยังไง โอ้ถอยไปหารถ อ่าแสดงว่า อ๋อเต็มแล้วนะครับ ถอยขึ้นรถแล้ว นะเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะว่า สิบไร่นะครับเราจะได้กี่ตันนะเดี๋ยวเราก็จะไปรถคันนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังเกี่ยวไม่เสร็จนะ อ่าใส่รถแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวรอเขาเสร็จก่อนนะครับ นี่เรามาดูข้างนี้บ้างนะนี่ครับปล่อยข้าวโพดลงแล้ว ครับ โอ้โหยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ อ่าเดี๋ยวเราคอยขึ้นไปดูรถเกี่ยวนะ มาอีกแล้วนะอ่าเทเสร็จแล้วนะครับ เทเสร็จแล้ว อ๋อไปเกี่ยวแหลมมานะครับ ทางนู้นนะ โอ้ฝุ่นน่าดู ข้าวโพดมันแห้งนะครับฝุ่นก็เลยเยอะนะครับ ถ้าความชื้นหน่อยๆนี่ ก็มีมั่งนะครับแต่ไม่เยอะแบบนี้นะครับอันนี้ฝุ่นแบบฟุ้งเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวรอเขากลับมาดีกว่านะครับชมกันใกล้ๆ อ่ามาแล้วนะครับ เก็บฝั่งนี้ก่อนนะเก็บแหลมก่อนนะตรงนี้มันแหลมนะครับ ที่ผมตรงนี้เป็นชายธง ที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับแปลงนี้ เดี๋ยวอ้อมอ้อมรถสิบล้อไปก่อนนะ ดูรถเกี่ยวดีกว่า โอ้นี่เมื่อกี้นี่พี่ผู้หญิงขี่ด้วยนะครับสิบล้อ เนี่ยปกติก็จะปัดตูดมาหานะพอเห็นคนแล้วก็เลี้ยวหลบนะครับ <laughs> อ่าจะได้ไม่กระเด็นโดนเรานะ ไปแล้วนะครับ ครับพากันดูเพลินๆนะครับ เกี่ยวไปเรื่อยๆ พากันดูเพลินๆไป นะครับ ก็ ปีนี้ฝนแรงนะครับ ก็ ชอบให้งัวไป สามสิบกว่าไร่นะแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบไร่นะครับ ที่เอาไว้เกี่ยวฝากขายนะครับปีนี้ ก็ไปทีละสี่ร่องนะครับ อ่ามีคนโทรมา อ่าไปต่อกันนะครับ อ่าเมื่อกี้นี้คนโทรมาขัดจังหวะหน่อยนะครับ ก็เราชับใช้โทรศัพท์นะครับในการถ่ายนะครับ แต่คนโทรมาแล้วก็ ก็ตัดไปนะครับ อ้าว แรงว่าข้าวโพดดีนะครับ เกี่ยวสามร่องนะครับ ฟันนี่สี่ร่องนะครับ แต่ว่าเวลาเกี่ยวเกี่ยวสามนะครับ เป็นบางทีนะครับ บางทีก็เกี่ยวสี่บางทีเกี่ยวสามนะครับ แล้วแต่ว่าจะเจอร่องหนีบหรือไม่เจอนะครับ ถ้าเจอร่องหนีบก็ต้องเกี่ยวสามนะ แต่ถ้าไม่เจอร่องหนีบก็เกี่ยวสี่ได้นะครับ เพราะบางทีตอนจับงานจับไม่ตรงร่องนะครับ ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ <laughs> นี่ก็ กี่โมงละ โอ้มองไม่เห็นเลยนาฬิกา อ่ะหกโมงครึ่งแล้วมั้ง มองไม่เห็นแล้ว น่าจะประมาณหกโมงครึ่งครับ มืดๆแล้ว เริ่มแล้ว ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ จะดูยาวๆนะแปดเก้านาทีก็จบเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ